จริง ๆ แล้วการดีท็อกเนี่ยเป็นการฝืนธรรมชาติในร่างกายของคน แต่ว่าการที่เราทานจุลินทรีย์โพรไบโอติกเข้าไปเนี่ยที่เป็นตัวที่อาศัยอยู่ที่บริเวณลำไส้ใหญ่เนี่ยมันคือการดีท็อกแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาเลย สวัสดีค่ะบีค่ะ จากวิโนนาเฟมินีนบริษัทเราทำแบรนด์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลน้องสาวและผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดอึไม่ออกค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราได้รับทุนวิจัยจากบพข ใช้เทคโนโลยีของสวทช มาทำผลิตภัณฑ์สำหรับตลาดอึไม่ออกตลาดติดยาระบาย ตลาดติดดีท็อกทั้งหมดนะคะสำหรับคนไทยเนี่ยพวกเราค่อนข้างตกใจมากที่ว่าพวกเราติดดีท็อกกันเยอะมาก จริง ๆ แล้วการดีท็อกเนี่ยเป็นการฝืนธรรมชาติในร่างกายของคน แต่ว่าการที่เราทานจุลินทรีย์โพรไบโอติกเข้าไปเนี่ยที่เป็นตัวที่อาศัยอยู่ที่บริเวณลำไส้ใหญ่เนี่ยมันคือการดีท็อกแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะของแคปซูล แล้วก็เวลาทานเข้าไปตอนท้องว่าง เพื่อให้จุลินทรีย์เขาสามารถที่จะรอดชีวิตลงไปถึงลำไส้นะคะ แล้วก็เวลาทานแค่เริ่มจาก 1 แคปซูล 1 แคปซูลจะมีอยู่ทั้งหมด 2,800 ล้านตัว ร่างกายเราต้องการแค่1,000 ล้าน ดังนั้นเพียงพอกับร่างกายพอดี ที่สำคัญที่สุดคือจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเราจะเข้าใจกันหมดเลยว่า ตัวโพรไบโอติกหรือจุลินทรีย์เนี่ยมันสำหรับแค่ตลาดอึไม่ออก ตลาดท้องเสีย ตลาดติดยาระบาย ตลาดดีท็อกจริง ๆ ไม่ใช่ มันได้องค์รวมของร่างกายทั้งหมด และวันนี้เองเราเป็น Product Highlight ของสวทช ค่ะ